เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เห็นไหมเห็นไหม โอ้ย เฮ้ยมันกลายเป็นอะไรอยู่ตรงนั้นอะ เหมือนเหมือนจิ้งจกเลยอะ ตอนนี้นะคะเราจะมาซื้อของเล่นห้าบาทดูเลย นี่มีมอไซค์ด้วยนะมีปืนอันเนี้ยไดโนเสาร์เนี่ย รถอย่างนี้เขาเรียกรถอะไรรถกลางปีเหรอ นี่มอไซค์คันนี้ก็ห้าบาทเฮ้ยป๊าป๊าเอาแมงมุมไปตัวนึง เนี่ยรถอะไร รถเคนอะไรอันนี้นี่คือเม็ดอะไร
เอาไปใส่ในโป่งไง
อ๋อ
แล้วใส่น้ำแล้วมันก็จะฟูขึ้นไหม
รถดำหมอหรือรถเคนเดี๋ยวแม่ดูหน่อย รถบรรทุกเออ มันคือรถบรรทุก โอ้โห ตอนนี้นะน้องภพมาเล่นที่กองหิน ข้างๆรถบดนะคะ รถบดคันนี้สีส้มเลย สวยมากๆเลยนะไม่เคยเห็นรถบดแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย นี่ไงน้องภพรถบดหน้ามันมนๆนะเอ้ยหน้าหรือตูด <laughs> ตูดนี่หว่า นี่ดูสิ เห็นรถบดอยู่ข้างหน้าน้องภพไหมครับโอ้ รถบดสีส้มเลย orange สีส้มมันสีมันแปลกๆตานะเราไม่เคยถ่ายได้สีอย่างเงี้ย โอ้โหอ๋อนี่ด้านหน้ามันด้านหน้ามันคือไอตัว roller roller ตัวลูกกลิ้งอะ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า road roller โอ้โห อันนี้มันเป็นแบบเรียบนะคะไม่ใช่แบบตุ่ม road roller น้องภพวันนี้เรามาสำรวจรถบดถนนเลยนะเนี่ยนี่ข้างๆนะคะเป็นทุ่งนานะโล่งมากๆเลยนะตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอวังทองนะคะจังหวัดพิษณุโลกโอ้อำเภอวังทองในทุ่งนาป่าเขาเยอะมากๆได้เวลามาสำรวจรถบดถนนคันนี้กันแล้วอันนี้คือด้านหลังเนาะ ด้านหลังแต่ตูดมันเหมือนด้านหน้ามากเลยนะตอนแรกแม่แบบมองเป็นด้านหน้านี่ด้านหน้ามันจะต้องเป็นตัวที่เป็นลูกกลิ้งนะแต่อันนี้คือด้านหลังนะคะล้อใหญ่มากๆนะอ๋อนี่ไงบันไดขึ้นไงให้คนขับขึ้นนะอันนี้ท่อไอเสียหรือเปล่า
โอ้ ท่อน้ำมัน
ท่อน้ำมันเรามาสำรวจไอตัว roller มันอะไอตัวล้อบดกันมั่งดีกว่า เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เห็นไหมเห็นไหมตัวเบ้อเร่อเลยตุ๊กแกน้องภพเฮ้ย ทำยังไงดีอะเอาโยนอุ้ยอุ้ยตุ๊กแกตัวใหญ่มากเลยน้องภพหนีกันดีกว่าไปเร็วหนีกันหนีกันหนีไปกองดินข้างหน้าเร็ว อุ้ยแม่เห็นอะไรอ่ะเห็นอะไรอยู่บนกองดินนะป๊าป๊า
เออ
เออ
สีแดงๆอ่ะ
สีแดงๆด้วยเฮ้ยมีอะไรอยู่บนกองดินน้องภพไปดูสิ อะไรอยู่อะกองหินกองหิน โอ้เดี๋ยวให้ป๊าป๊าขึ้นดีกว่าลูกน้องภพจะไหลลงมาไหมโอ้โหน้องภพนี่ห้าวหาญมากเลยกล้าหาญ <laughs> ห้าวหาญ ให้ป๊าป๊าขึ้นไปหยิบดิอะไรอะไรอะไรป๊าป๊าบอกว่าอะไรนะได้ยิน
ไอรอนแมน
ไอรอนแมนโอ้โห ทุกคนดูอุ้ยจริงๆอะเฮ้ย มีไอรอนแมนอยู่บนกองหินน่ะ เฮ้ยไอรอนแมนจะช่วยเราจากตุ๊กแกยักษ์เมื่อกี้ได้หรือเปล่าอ่ะนี่เรากำลังสำรวจรถบดอยู่เลยนะเนี่ยตุ๊กแกยักษ์มาขวางเนี่ยดูโอ้น้องภพสไลเดอร์ลงมา
ป๋าว่าน่าจะช่วยได้นะ
ฮะ
ป๋าว่าน่าจะช่วยได้นะ
น่าจะช่วยได้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราไปลองที่ว่าไอรอนแมนจะมีพลังอะไรช่วยเราหรือเปล่า อุ้ยดูสิเจ้าตุ๊กแกยักษ์มันยังอยู่ที่เดิมเลยนะ โอ้ตกใจหมดเลยตุ๊กแกยักษ์ยังอยู่ที่เดิมเดี๋ยวให้ป๊าป๊ายิงพลังไอรอนแมนใส่เข้าไปนะ โอ้ย ตุ๊กแกยักษ์มันหายไปแล้วอะเฮ้ยมันกลายเป็นอะไรอยู่ตรงนั้นอะ เหมือนเหมือนจิ้งจกเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวตุ๊กแกยักษ์มันกลายร่างเป็นจิ้งจกได้ด้วยพลังไอรอนแมนเหรอ
สุดยอดเลย
ใช่เหรอโอ้โห โอ้โหที่รถบดเลยน้องภพโอ้นี่แม่ว่าพลังเนี้ยมันจะใช้ได้เฉพาะรถบดเท่านั้นแหละไหนดูสิมันมันใช่จิ้งจกเปล่าดูที่ดูที่
เฮ้ยน้องภพ ตุ๊กแกแหละตุ๊กแกใหญ่ตุ๊กแกเล็กเลย
โอ้ อ๋อ
โอ
ไอ้ตุ๊กแกตัวเมื่อกี้ไง
้ ใช่ใช่
โอ้ยทำไมมันเหลือตัวนิดเดียวเองอ่ะโหตัวเล็กมากเลยไอ้ตุ๊กแกตัวเมื่อกี้มันกลายเป็นตัวเล็กอ่ะโอ้จากใหญ่กลายเป็นจิ๋วอะลูกป๊าป๊าจับดิ
โอ้
โอ้ยน้องภพอยากดูดูดิลูกดูดิลูกใช่ตุ๊กแกไหมหรือจิ้งจก <laughs> ตัวเล็กอย่างกับจิ้งจกเออน้องภพเอาตุ๊กแกน้อยไปแล้วเรายังค้างสำรวจรถบดฝั่งนู้น <laughs> ตอนนี้ตุ๊กแกยักษ์หายไปแล้วเราไม่ต้องกลัวแล้วเราไปดูรถบดฝั่งนู้นกันดีกว่า อ๋อนี่ไงท่อไอเสีย โอ้ยมันไม่ต้องออกมาเป็นป่องเยอะนะมันแค่นี้เนาะเอ๊